วันนี้เราจะพามาชมเบื้องหลังการถ่ายรายการ GNTALK ขณะนี้เวลาตีสี่ยี่สิบเราจะไปถ่ายที่ไหนไปชมกันเลย เราก็มาถึงที่วัดวีระโชติธรรมาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ ภาพบรรยากาศยามเช้ามืดก็ยังคงสวยงดงามอยู่เหมือนกันค่ะ
สอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
ความรู้สึกวันนี้นะครับ ยุงชุกครับ
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
อ่า นอนตีสองตื่นตีสาม
โอ้
ถึงรับน้องตีสี่ ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง
สอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะตากล้อง
ครับ
ง่วง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบสี่นะคะ เราก็ยังเก็บบรรยากาศอยู่ เก็บบรรยากาศตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ไปตบมือให้นกให้นกบิน
เดี๋ยวไปดึงเชือกว่าพี่ ย้อนแสงอะเราจะปล่อยซีนนกนะคะ ในการถ่ายบรรยากาศนะคะ เพราะว่าเราจ้างนกมาค่ะ
โมงเก็บ insert อ่าตอนนี้เราเก็บ insert เก็บ insert ด้านในไม่ใช่แปดโมง
สู้ไหมบอส ทีมงานชุดทำก็คือ
ปัญหาตอนนี้เป็นไง
หลวงพ่อจะนั่งบนนั้นใช่ไหม แล้วเราจะนั่งข้างๆโต๊ะยาวเกินใช่ไหม
อืมคือตอนนี้ ห้องยังไม่เปิด แต่ว่าอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มาแต่เช้าเลย
เราที่มาเก็บ ดูตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ครับพี่ครับ
หิวข้าว
ว่าว่าเดี๋ยวจะขอจัดไฟก่อนนะ แต่เรื่องไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็เก้าโมงใช่ไหมครับที่จะถ่าย
ก็เดี๋ยวพ่อเขาไปฉันให้ลูกเสียที่อย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีห้องอาบน้ำไหม แต่
อาบน้ำเหรอ
หมูใหญ่มากๆผมมาครั้งแรก
ยิ่งใหญ่มากครับ
สิบสี่ปี สิบสามปีสิบสี่ปีเมื่อก่อนเป็นทุ่งนาหมดเลยหลวงพ่อมา ขุด เอาดินเนี่ยทำถมตรง
หกคนครับ จอยอยู่ไหมครับในวันนี้
พาพระไปบิณฑบาตอยู่กำลังกลับมา อ๋อยังไงกัน
ยังไงก็ได้
เก้าอี้ก็ได้
เราก็กำลังจัดสถานที่สัมภาษณ์หลวงพ่อองค์อาจอยู่นะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ทีมงานใช้ในการถ่ายรายการ ทีมงานเราต้องทำงานแข่งกับเวลา
เกิดข้อผิดพลาดก็คือถ่ายหลวงพ่อไม่เต็มนะคะ ก็เลยต้องจัด location ใหม่ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
เดี๋ยวเราจะพาไปพูด เอ่อกระไนกระไนถอยไปทางไปหาหลวงพ่อ อืมประมาณนี้ใกล้ๆดีกว่า จะได้แบบรู้สึก อืมโอเค
พี่ดูตัวนี้พยายาม
ได้ได้อย่างนี้เลย เฮ้ย เบสจะมาอ่านอะไรตอนนี้ล่ะในตอนที่แบบ
เดี๋ยวพี่คงพี่ทีมรู้
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้บูถ่ายเก็บงานไอ้บูเรื่องตั้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดวีระโชตินะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เรามีถ่าย GNTALK ที่นี่นะคะ ก็รอหลวงพ่อมา ก็จะมาสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เตรียมเซตไฟตั้งแต่ตอนเช้ามาถึงนี่ตั้งแต่ตีห้า คุณพี่คะ <laughs> อ่ะสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงตื่น
ทำงานครับ
วันนี้
ทำงานเฉยๆเราจะทำงานเนี่ยครับ
เรามาถึงที่นี่ตีห้าบินโดรนตั้งแต่ตีห้า
ใช่บินโดรนตั้งแต่ตีห้าเลยยันเจ็ดโมง
ใช่คิดยังไง ที่เขาสั่งงานพี่
อ่าตอนตอนเช้าเราทำอะไรกันบ้าง
ตอนเช้าเราก็มาบินโดรนเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบไม่เคยตื่นเช้าเวลานี้หลวงพ่อมาแล้ว นมัสการค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นะคะก็คือทีมงานตากล้องที่กำลัง อ่า อ่า ที่กำลังง่วงค่ะ เมื่อถ่ายรายการ GNTALK เสร็จสิ้นแล้วนะคะ หลวงพ่อก็เลยให้พรกับทีมงาน GNTALK
จงความสำเร็จจงความสำเร็จทุกวันทุกเวลาจนเข้าพระนิพพานเถิด ขอเจริญพร ได้เวลาแล้ว เป็นมื้อสุดท้ายของหลวงพ่อ ครับ
หลังจากเราถ่ายรายการ GNTALK เสร็จนะคะ ก็กำลังร่วมทำบุญถวายสังฆทานชุดใหญ่กับหลวงพ่อองค์อาจ โดยมีบอสของเราดำเนินขั้นตอนพิธีให้นะคะ เสร็จพิธีแล้วขอเจิมของดีกลับบ้านสักหน่อยค่ะ ก็ขอเชิญชวนผู้ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถเดินทางมาที่วัดวีระโชติธรรมารามได้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามกราวในพระเครื่องทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ แต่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 ว่าคลิปยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันโปรดติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ มาหาบอส บอสบอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ จริงๆอะนี่
แล้วเราจะเอาไปยังไง
อุ้มดิรออะไรครับ
วันนี้ที่รอคอย ของดีวัดวีระโชติ